ประชันกันครับผม เอาแล้วผมจะเดินแข่งกันครับผมโอ้ย <laughs> อย่ามาแข่งกัน เดี๋ยวอย่ามาแข่งกัน เดี๋ยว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  บอกกันสารวัตรครับเดี๋ยวเรามาดูอีกเนี่ย ไอ้มาไอ้ เออ เอาแล้วครับผม เสียยาวให้แตะกันครับผม ใกล้ใกล้ครับคน เออ เอาแล้วครับผม วัดท่าทรงครับตั้งทรงไงกันแล้วผมตอนนี้ ก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับเอาเท่ากันหรือยัง เร่งเครื่องครับเข้าที่ครับผม เร็วที่สุดครับ เอาแล้วครับผมเอาแล้วเอา เอาแล้วครับผม เอาแล้วมาแล้ว เอา ได้จะเร็วกันครับเอาแล้วผม เออเออเออ เอาเอาเอา ซันนี่แซงครับซันนี่แซงครับ แรงไปครับซันนี่ครับผม เออ แซงมาครับหนึ่งครึ่งตัวครึ่งตัว ดูบอลไทยครับ แรงไปครับเลี้ยงไป แรงไปครับผม เอาหนึ่งช่วงตัวครับไปแล้ว โอ้โห อาจารย์นะ สารวัตรบอกว่าเหนื่อยแล้วหรือยัง โอ้โหท่านสารวัตรทำอะไรครับผม <laughs> เออ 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 อันนี้ล้มมวยหรือเปล่าครับนี่มีล้มมวยหรือเปล่า
ครับไม่ได้ล้ม
<laughs> ล้มหรือเปล่าครับตามมาดีๆครับผม แต่พี่เราบอกว่าได้ล้มมวยมานี่
ได้ล้มครับ
<laughs>
ออกออกตัวเร็วกว่าอยู่ เหนือน้ำกันนั่นแหละ
เออ
เขามาตัวความเร็วช้ากว่าจะหนีเหรอ
เออ แม่นครับ
เร็วกว่าอยู่
<laughs> เออ อย่าดราม่าครับอย่าดราม่านะผมอย่าดราม่าเลย พี่น้องเลย แก้ทำให้ดีๆ อย่าด่าเด้อครับอย่าด่า ท่านท่านท่านสารวัตรลงมาจากรถบอกว่าอย่าด่านะครับอย่าด่าเลยครับผม <laughs> รอแล้วผม เออ อ๋อแล้วครับเดินไปอีกแล้วผม เดินกลับแล้ว อ๋อแล้วผมจอร์จ Channel ครับ จอร์จ Channel จะขอลองขับดูครับผม จอร์จ Channel หนึ่งคืนหนึ่งคืน ถามก่อนครับ ถามท่านสารวัตรก่อนครับเสร็จโหมดไหนโหมดเร็วสุดมันว่านะ เร็วสุดทุกอย่างอัดเร็วสุด
มันมันมันเป็นน้ำข้นครับมันไม่
เอาแล้วผม test ได้แล้วผมตอนนี้ลองได้ หมุนตัวด้วยหมุนตัวด้วย บิดรอบเลย โอ้ เอาเราไปมาเฮ็ดยางเล่นเนาะโอ้ ไม่มีที่ไหนทำมาดิเออ เออ บอกว่าแตะมือให้รูปหัวใจได้ปะ <laughs> สามัคคีกันเนาะ ห้าโมงวะ คนขับแบบฝีมือครับ มาแต่งให้เพื่อนหน่อยว่าขุดขุดพอดี ซันนี่ลองดอกเพื่อนเพื่อนไปกลับดอกซันนี่ ลองได้เลย บอกกันลองขุดได้เลยซันนี่เพื่อนให้ลองเนาะ เออ ลองแม่ จักจัก จัก เราชนะเราลองขุดลองขับดู มาดูครับว่าเป็นยังไง ในแต่ละคนครับ อัดดินด้วยผม โอ้ดินแน่นครับเนี่ย ดูกลไกของการทำงานครับ เสียงเครื่องเสียงอะไรครับผม ถือว่า ก็แก่ไหมครับ น่าเล่นครับน่าเล่นตอนนี้ครับ ระบบดีครับเร็วครับผม control นี่เบามากครับ ถ้าขับรถเก่ามารถเดินหนักๆเลยต้องสัก เป็นวันครับถึงจะปรับจูนเข้าครับกับระบบ กับ control ว่านิ่มมากครับนิ่มจริง control นิ่มจริงครับนิ่มจริง อันนี้จอชแนลครับลองขับดู ลองอัดดินลองขุดดูได้ครับ อันนี้น่าจะหมด เร็วสุดครับเร็วทุกอย่างครับ ปรับเร็วทุกอย่าง อันนี้เลี้ยงเท่าไหร่นะครับ เลี้ยงอยู่เท่าไหร่นี่ เลี้ยงเท่าไหร่ครับความเร็วความเร็วสิบป่ะหรือสิบเอ็ด
หมดเบ็ด
อันนี้สิบสิบหรือสิบเอ็ดนี่ครับตอนนี้
รถเราก็สิบ่เร่งติด ต้องตั้งไม่รถตัวนี้
อ๋อ
เฮ็ดแน่น
ไม่บอกครับ
เราตั้งไม่
มันเกิด
เราตั้งมาให้มันเป็นรถประหยัดไหม ถามว่าเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้อยู่ยังงานได้ แต่ว่ายามไปเจอดินแก่นๆมัน
อ๋อมันมันหนืดมันหนืดใช่ไหมครับ